เอองงมาก
ไม่ได้ใส่วิก
ฉีดสโฟมฉีด
นุนิว
ใส่
โฟม
สมมติก่อน
ใช่หรอ
ซีนิว
ใส่วิกครับ
ฉีดโฟม
จ้าว่าแล้วเชียร์
ใส่วิกใช่
ใส่วิกเหรอ เอา
ก็
อะไรก็เกิดขึ้นได้เอามา
เอาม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 า
วันนี้อ่ะไปเลยค่ะ
ไปแล้วนะ
นุนิว
พร้อมทุกคนพร้อม
ครับ
วันนี้รับบทอินฟลูเอนเซอร์
ครับ
เป็นไงบ้างกับงานของงาน
ก็ได้เป็น Influencer of NARS Light Reflecting แล้วครับก็เรียกได้ว่าเป็นครอบครัวเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวของ NARS แล้วก็ดีใจมากเลย แล้วก็วันนี้ได้ออกงานอย่างจริงจังครั้งแรกกับทาง NARS เลยครับแล้ววันนี้ก็แฟนๆก็มาหากันค่อนข้างเยอะเลย
วันนี้มันมีเป็นธีมของ
ดีใจ
Beauty Transform Collection ของนาง
ใช่ครับก็คือตอนนี้แป้งนางฟ้าของ NARS นะครับ NARS Light Reflecting Setting Powder เขามีคอลเลกชันใหม่ก็คือนี่ตัวนี้เลย
อุ้ย
จะเป็นลายผีเสื้อปกติแพ็กเกจเขาจะออกสี
สวยจัง ดำ
ดำ
ดำๆใช่ครับก่อนหน้านี้ก็อาจจะมีคอลเลกชันวาเลนไทน์บ้าง แต่ว่าครั้งนี้จะเป็นลายผีเสื้อครับเป็น
วาย
The Beauty Transform Collection ซึ่งเป็น Limited Edition ด้วยทำขายแค่ในเฉพาะเอเชียเท่านั้นก็คือหมดแล้วหมดเลยครับ
ขอดูส่วนข้างในหน่อยว่ามันมีความเป็นยังไง
มันพิเศษยังไงล่ะมันพิเศษยังไงอ่ะหนู
ข้างนอกเป็นลายผีเสื้อ
ลายลาย
เปิดข้างในก็
จะมีผีเสื้อออกมา
วิ่ง
ออกไม่ได้
ไม่มี ไม่มี
ไม่มี
ตัวแป้งเขาก็จะเป็นทำเป็น
อุ้ย
พิมพ์ลายผีเสื้อเหมือนกันอยู่ข้างใน
อ๋อ
น่ารักมากเลยครับ หมดแล้วหมดเลย ถ้าไปซื้อตอนนี้คือ
ขาย ขายที่ในเอเชียด้วยใช่ไหม
ใช่ครับ แค่ในเอเชียด้วย
คุณลักษณ์พิเศษของแป้งนางของแป้งนางฟ้าอันนี้ที่นุนิวชอบจริงๆเป็นเพราะอะไร
คือปกติอะผมใช้ทั้งรองพื้นแล้วก็แป้งนางฟ้าด้วย ตัวรองพื้นก็คือใช้ทุกวันอยู่แล้ว ซึ่งดีแล้วก็ส่วนแป้งนางฟ้าอันนี้แบบคิดว่าทุกคนรู้จักอยู่แล้ว แล้วก็คิดว่ามีหลายคนติดใจถูกใจอยู่แล้วด้วย ซึ่ง ตัวเนี้ยเขาจะช่วยแบบ ทำให้ผิวเราสวย glow ใช้ปิดลุคของเราได้ แล้ว ตลอดทั้งวันเลยเรียกว่าใช้touch up ระหว่างวันก็ได้ด้วย เป็นตัวแบบ finish look ได้เลยครับทำให้ผิวของเราสวยเล่นแสงจะแสงไหนก็ไม่ต้องกลัวเลย
ฝากหน่อยฝากมากมาก
ครับก็ฝาก นุนิวกับ NARS ด้วยนะครับ แล้วก็ฝากน้องแป้งนางฟ้า แล้วก็รองพื้นนางฟ้าด้วยจาก NARS Light Reflecting นะครับ แล้วก็ขอบคุณทาง NARS อีกครั้งที่ได้เลือกผมให้เป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวนะครับ ได้เป็น Influencer of NARS Light Reflecting ครับ
เออ
ช่วงนี้ถือว่ามีอะไรดีๆน้องพรีเซนเตอร์เข้าได้รับรางวัลถี่เลย แล้วก็เนี่ยเดี๋ยวจะมีสิทธิ์ลุ้นอีกแล้ว
อ๋อ วันนี้ใช่ไหมครับใช่วันนี้เดี๋ยวก็ต้องไปต่อ
ใช่ ถือ
แต่เหมือนเขาประกาศไปแล้วว่าได้รับรางวัลใช่ไหมครับเดี๋ยวต้องไปรับรางวัลต่อ
เห็นไหมเดือนนี้เหมือนคว้ามาเกือบ
กลายเป็นช่วงเดินสายของนุนิวรับรางวัลเดินสายรับรางวัลของนุนิวหรือเปล่าช่วงนี้
ไปทุกเวที
ช่วงนี้ก็ <laughs> เดินสายรับรางวัล
เดินสาย
ก็ดีแล้วนะครับรู้สึกว่า ก็คืออย่างที่ผ่านมางาน Nine Entertain ก็ได้รับรางวัลจากทางคณะกรรมการด้วยแล้วก็ได้รับรางวัลจากที่ แฟนๆได้ช่วยกันโหวตให้ด้วยครับแล้วก็วันนี้เดี๋ยวไป Kazz Award ก็แฟนๆก็ช่วยกันโหวตให้อีกใช่ก็ขอบคุณมากๆเลย
ในฐานะคนทำงานมันหายเหนื่อยไหม
ภารกิจมันเยอะเหลือเกิน
ในฐานะคนทำงานเพราะว่าคราวที่แล้วอ่ะเราอย่างคราวที่แล้วเราก็คือทุ่มเทกับงานเลยแบบจนมันประสบความสำเร็จในเดือนนี้อะไรอย่างเงี้ย
ก็ถามว่าหายเหนื่อยไหมหายเหนื่อยขึ้นเยอะเลยครับเพราะว่าเวลาแบบเรา ออกผลงานมาอย่างเงี้ยแต่ละผลงานก็แลกมากับความตั้งใจความพยายามของผมเนาะแล้ว เวลาที่แฟนๆชอบหรือว่าช่วยกัน support สนับสนุนอย่างเงี้ยแล้วจนได้รางวัลด้วยก็คือช่วยเติมพลังช่วยทำให้ผมแบบ หายเหนื่อยจากความตั้งใจที่เราทุ่มลงไป
ข้ามฟ้าเคียงเธอ
ครับ
ที่ตอนนี้มาแรงมากกับซีรีส์
อ๋อตอนนี้ on ครับ
on แล้วเป็นไงบ้างนี่นิวเราพี่ขนาดหลายคุณชุ่มมาก
ดีใจมากที่ทุกคนได้เห็นซีรีส์ข้ามฟ้าเคียงเธอครับตอนนี้ก็ on ไป 4 EP แล้ว ช่วง EP 1 2 3 4 แต่ละ EP ก็จะมี คนดูเยอะมากขึ้นเรื่อยๆคนอยากมาทำความรู้จักอย่างช่วง EP 4 ที่ผ่านมาเงี้ยครับก็ พี่ออฟก็บอกว่าเสร็จหลังบ้านคือคนดูเยอะขึ้นเป็นเท่าตัวเลยซึ่งเห็นแล้วแบบโอ๊ยดีใจจังที่มีคนมาดูข้ามฟ้าครับก็จะมีอีก หลาย EP เลยให้รอติดตามแต่ว่าจะมีบางคนที่แบบอาจจะอยากรอให้จบก่อนแล้วก็ค่อยดูทีเดียวอันนั้นก็ไม่ผิดครับแต่ว่า อยากจะให้ทุกคนมาดูพร้อมกันจะได้แบบ ปั่นเวลาปั่นเทรน X ด้วยกันอย่างเงี้ยมันสนุกมากเลยครับ
หลายคนชม
คอยวีดไปพร้อมกัน
เรื่องความอลังการเวอร์วังมากทุ่มมากสำหรับออปชั่น
ทุ่มสุดๆเลยครับทุ่มแบบทุ่มในทุกวัน BTS ข้ามฟ้า วิ่งผ่านไป
คนที่เรียนที่ผ่านไป
ตรงนู้น ใช่ ก็เรียกว่าทุ่มมากๆทุ่มกับทุกอย่างเลยไม่ว่าจะเป็น production ภาพเพลงแล้วก็ทุกอย่างของข้ามฟ้าชุดโอ้โห คือแบบ เรียกว่ายังหาจุดที่ ไม่ทุ่มไม่เจอเลย
เออใช่เพราะว่า EP ละการเต้นรำแล้วก็รวมท่านพูดใช่ปะ
ใช่คือเยอะ
อลังการมาก
EP 4นี่มีอะไรหลายอย่างให้เซอร์ไพรส์มากๆเลยครับเปิดมาก็คือเล่นเปียโนร้องเพลงต่อด้วย พูดหลายภาษาแล้วก็เป็นงานเต้นรำที่สวยมากๆแล้วก็มีแบบ location ที่แบบเข้าขึ้นเข้าถ้ำที่แบบโอ๊ยไม่รู้ไปหา location มาได้จากไหนครับคือสวยมาก
แล้วก็รวมนักแสดงรุ่นใหญ่ระดับ top ของประเทศไปรวมไว้ในซีรีส์เรื่องเดียวกันหมดเลย
เป็นครั้งแรกของผมที่ได้ ร่วมแสดงกับ นักแสดง รุ่นใหญ่เยอะขนาดนี้หลายท่านขนาดนี้ครับ
เนี่ย
เป็นไงบ้างพี่นิวมันยากขนาดไหนบ้างหลายคนชมการแสดงของพี่นิวเหมือนกันว่ามัน up level ขึ้นมาเยอะมากเหมือนกันสำหรับซีรีส์เรื่องนี้
ก็สำหรับผมก็ห่างหายจากการแสดงไป ระยะเวลาหนึ่งเนาะระหว่างนั้นก็คือ พยายามทำความเข้าใจการแสดงมากขึ้นแล้วก็ มีการเวิร์กช็อปเรื่อยๆอยู่แล้วครับซึ่งรู้สึกว่าครั้งนี้ผลงานที่ออกมาเราผมพอใจแล้วก็ภูมิใจในตัวเองมากๆเลยครับใช่รู้สึกว่า เราทำได้ถ้าสำหรับตัวเองนะเราทำได้ เราแบบ พอใจแล้วเต็มที่มากๆแล้วด้วยครับก็ดีใจที่ทุกคนชอบแล้วก็เข้ามาแวะเข้ามาชื่นชมความอลังการของซีรีส์ครับ
ล่าสุดเปลี่ยนลุคเห็นว่าแวบแต่ว่าวันนี้ซ่อนไว้
ใช่ <laughs> วันนี้แอบไว้ก่อนครับเพราะว่าเราเป็นครอบครัวของ
เออ
NARS แล้ว
อ๋อ
แล้วก็ รูปที่ปล่อยออกไปก็คือจะเป็นรูปก็จะเห็นว่าเป็นผมสีน้ำตาลเข้ม
ใช่
ใช่ครับวันนี้ก็อยากจะมาให้ตรงกับ ให้
คอนเซ็ปต์
เสร็จงาน
คอนเซปต์ของ NARS นะครับก็เลยยังแอบน้องสีบลอนด์
ไว้ก่อน
ไว้ก่อนครับแอบไว้ก่อน
แต่ กับลุคนั้นชอบขนาดไหนครับถึงตั้งใจเปลี่ยนหรืออยากจะความแปลกใหม่ ให้กับตัวเอง
เปลี่ยนลุคคือ นี่เป็นการทำสีผมครั้งที่สอง เปลี่ยนสีเป็นสีที่สองในชีวิตนะครับก็สีแรกก็คือจะเป็นสีที่ถ่ายข้ามฟ้าสีนี้ก็เปลี่ยนมาเป็นสีบลอนด์ก็โอ๊ย อยากทำสีนี้มานานแล้วเพราะว่าปกติก็จะเห็นไอดอลเกาหลีเขาก็ทำกันเนาะเราก็อยากจะเป็น <laughs> ไอดอลเกาหลีมี feel เป็นไอดอลเกาหลีบ้างเปลี่ยนแล้วก็รู้สึกชอบนะครับและยิ่งตอนนี้แบบ ผมก็ ไว้ทรงแบบ ยาวด้วยเหมือนกันอันนี้ก็ซ่อนไว้อยู่ครับ
จริงๆล่าสุดเขามีโพลนะบอกว่าอยากจะเห็นวงการ T-Pop รวม
ตัวอย่างว่า
นุนิวโชกุนเลโก้
อ๋
มีแต่สะโพกของ
อ
อาโปบักกี้อะไรอย่างงี้
T-Pop ทั้งนั้นเลย
บางทีอะไรอย่างเงี้ย
มารวมไว้บนเวทีเดียวกันมันจะเป็นไปได้ไหม
อยากเห็นซีนนี้
ผมว่าสักวันหนึ่งอ่ะต้องมีอยู่แล้วคือผมมาอยากไปร้องเพลงไปเต้นกับ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆใน T-Pop มากๆแล้วยิ่งถ้าเป็นแก๊งเสาหลักสะโพกนะโอ๊ยอยากจะลองจอยดูมันน่าจะสนุกมันน่าจะแบบ
เออ <laughs> จริงๆ เออ
สุดๆไปเลยครับหนู
เคยคิดภาพไหมว่าถ้าเหล่าสะโพกมารวมตัวกันมันจะเป็นยังไง
คิดอยู่ครับ <laughs> ก็คือคิด
เราสู้เขาได้เราสู้เขาได้ใช่ไหม
อาจจะไม่พลิ้วเท่าแต่ว่าเราก็จะ <laughs> ทำให้เต็มที่
เออ
แต่แบบมันน่าสนุกมากเลยครับอย่างงาน โอลิมป๊อปที่ผ่านมาก็ไปดูย้อนแล้วรู้สึกโอ้ยอยากไปด้วยจังแต่ว่าเราติดงานพอดีใช่ครับติดคิวงานก็เลยอดไม่ได้ไปเลย
แต่ปีนี้ยังมีอีกหลายโปรเจกต์รออยู่ถูกปะ
ใช่ครับปีนี้มี ก็นอกจากข้ามฟ้าที่จะ on ไปยัน EP 14 นะครับตอนนี้ on ไป4 EP แล้วก็ มีเพลงก็พวกซิงเกิลของผมต่างๆก็เดี๋ยวหลังข้ามฟ้าเดี๋ยวก็จะเริ่มทำอัลบั้มแล้วด้วยครับใช่ทำอัลบั้มจริงจังแล้วก็ปลายปีนี้มีอีกหนึ่งโปรเจกต์ที่สำคัญมากๆก็คือเป็น
คือ
ภาพยนตร์ที่ผมเล่นกับทาง GDH นะครับใช่ก็ ถ้าจำไม่ผิดน่าจะ เข้าโรงวันที่ 10 ธันวา น่าจะใช่นะครับช่วงปลายปีถ้าเกิดว่าคลาดเคลื่อนยังไงก็ขอโทษด้วยแต่อยู่ประมาณช่วงนั้นแหละครับ
อันนี้ถ่ายทำเสร็จหรือยังหรือว่ายังอยู่ในขั้นตอนการทำงานอยู่
ยังถ่ายอยู่ครับใช่เราปิดเทอมไป1
ยังถ่ายอยู่
เดือนด้วยขั้นตอน ของหนังนะครับใช่ ปิดเทอมก็คือพักการถ่ายทำไปประมาณเดือนกว่าๆเพื่อมีเหตุผลอยู่ทุกคนจะรู้ว่าทำไมเราถึงต้องปิดเทอมแต่ตอนนี้กลับมาเปิดเทอมแล้วใช่
อีกเรื่องหนึ่งคอนเสิร์ต
ตัวคอนเสิร์ต
เดี๋ยวที่สิงคโปร์เพิ่งประกาศ
อ๋อใช่ครับเดี๋ยวจะมีทัวร์คอนเสิร์ตหลายที่เลยหลังจากนี้นะครับก็ เป็นคอนเสิร์ต Dreamcatcher ที่จัดไปเมื่อสิงหาปีที่แล้วครับคอนเสิร์ตเดี่ยวครั้งแรกอย่างเต็มตัวของผมที่ไทยนะครับแต่ว่าได้ไปที่ญี่ปุ่นมาแล้วแหละครั้งหนึ่งแต่ว่าหลังจากนี้เดี๋ยวจะเริ่มไปทัวร์ตามต่างประเทศแล้วหลายๆที่เลยแล้วก็ไม่ได้ไปแค่ที่เดียวด้วยไปแบบ
หลายที่ใช่ไหม
หลายที่เลยนะครับ
อันนี้สายเดี่ยวคนเดียวไปครับหรือว่ามีเพื่อนๆด้วยอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อไปคนเดียวครับเป็นคอนเสิร์ตเดี่ยว
หลายที่คืออะไร
เหย่าแย่
world tour เหรอ
เป็น World Tour
กี่ประเทศประมาณคร่าวๆนะ
ตอนนี้ก็รู้ประมาณ4ครับแต่ไม่แน่ใจว่าจะมีเพิ่มอีกไหมครับ
สมมง Global Star
ไทย Global Rising Star <laughs> รางวัลที่ได้รับจาก
เออรวมแล้วน่าจะ
Nine Entertain วันก่อน
รวมแล้วน่าจะประมาณ100 กว่าประเทศ
สมม งแล้วสมมงแล้ว
สมมงนะ
สมมงแล้วกับ
ก็ Nine Entertain ให้มาแล้วเราก็ต้อง
ทำให้ถึง
ก็ทำให้สมมง
<laughs> ทำให้สมกับรางวัลหน่อย
หมายถึงว่าทำแบบแถบอื่นด้วยไหมยุโรปด้วยหรือว่าแค่
เขา global star แล้วไง
หมายถึงว่าไป
ทางยุโรปยังไม่แน่ใจครับแต่ว่าถ้ามีโอกาสได้ไปก็อยากไปเพราะว่าไม่ได้ไปนานมากแล้วครับ
ถ้าไปทุกที่
โอกาสเนาะถ้ามีโอกาสจะเจอกัน
ถ้ามีโอกาสอยากไปหาแฟนๆที่ฝั่งยุโรปอเมริกาบ้างครับ
โอเค ขอบคุณนิวต้องไป
ขอบคุณค่ะ